ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนภาพ background นะครับ หรือว่าภาพหน้าจอ คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ในตัว Windows 11 สำหรับท่านใดที่ใช้ตัว Windows 11 อยู่นะครับ อยากจะเปลี่ยนภาพหน้าจอนะ เพื่อ หลีกหนีความจำเจนะ วันนี้ผมมีวิธีนะ ท่านที่อาจจะใช้งานใหม่ๆ เพิ่งหัดเริ่มต้นใช้งานคอมพิวเตอร์ อาจจะไม่ทราบนะ วันนี้ผมมีวิธีนะครับ วิธีการง่ายๆเลยที่คุณจะเห็นพื้นที่ว่างๆที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ ให้คุณ คลิกเมาส์ขวา นะครับ เสร็จให้คุณมาที่คำนี้ personalize อะไรเนี่ย คุณคลิกเลยนะ ไม่รู้ผมเรียกถูกหรือเปล่านะ คราวนี้ให้คุณมาดูเนี่ยตัวนี้ใช่ป่ะ คล้ายๆรูปพู่กันเนี่ย ให้คุณมาดูที่คำว่า background นะครับ เนี่ย background คือภาพพื้นหลัง ให้คุณเอาเมาส์คลิกเลยนะครับ คลิกเสร็จ ในที่นี้ผมตั้งไว้เป็น slide show นะครับ กรณีคุณอยากจะให้มันเป็นภาพเดียวเลย ไม่เปลี่ยนเลย ให้คุณมาอันแรกนะครับ อันแรกเสร็จ ตัว Windows เขาจริงๆเขาจะมีภาพมาให้อยู่นะครับ ภาพ มาให้อยู่ พอสมควรอยู่ คุณสามารถเลือกได้เลยนะครับ เลือกได้เลย แต่ถ้ามันดูมันไม่ถูกใจคุณนะครับ คุณสามารถมาที่คำว่า choose a photo ได้ นะครับ ให้คุณมาคลิกที่คำว่า browse photo นะครับ ในที่นี้คุณต้อง มีเหมือนกับผมเนี่ย ผมสร้างโฟลเดอร์เก็บผมไปดาวน์โหลดภาพ หน้าจอคอมพิวเตอร์มานะ มากมายเลยมาเก็บไว้นะ คุณสามารถเลือกภาพได้เลยมาใส่นะเอาสมมุติเอาเป็นภาพนี้นะครับ เห็นปะเขาก็จะเปลี่ยนภาพให้เรา ภาพหน้าจอให้เรา เอาอยากจะเอาใหม่ เบื่อแล้วภาพนี้เราก็มา browse ได้นะ เอาอันนี้ คราวนี้นะครับ เกิดคุณเลือกภาพหน้าจอแล้ว มันดูมันไม่ชัด เอ๊ะทำไมหน้าจอเราก็ มันไม่ชัดอะดูเหมือนกับภาพมันไม่สวยอะ มันคืออาจจะมาจากสาเหตุตัวภาพหน้าจอมันไม่ใช่ ไม่ตรงกับขนาดหน้าจอของเราบางทีอาจจะ ของเราอาจจะ 2K เงี้ย แต่ภาพมันแค่ 1080p เงี้ยบางทีมันก็ดูไม่ชัดไปเลยนะ ให้ดีคุณต้องไปดาวน์โหลดภาพ background ภาพหน้าจอ ในตัวเว็บไซต์ต่างๆมา มันจะมีเยอะแยะไปหมดนะ วิธีการคุณเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา แล้วก็คุณพิมพ์เลย ภาพหน้าจอคอมพิวเตอร์นะ แต่ให้ดีคุณพิมพ์ ตัวนี้ดีกว่า background แล้วก็หน้าจอคุณขนาดอะไรอ่ะ 2K 2K มันมี 2K มันจะแยกอีกนะ 2K บางที Ultra Wide ไม่ Ultra Wide อะไรก็ว่ากันไปนะคุณของผมเป็น Ultra Wide อ่ะคุณก็คลิกอย่างนี้นะครับ ให้ดีคุณต้องไปตรวจสอบก่อนขนาดหน้าจอของคุณเท่าไหร่นะครับ คราวนี้คุณก็เข้าไปเลือกเลย เข้าไปเลือกดาวน์โหลดมานะครับ ดาวน์โหลดมาใส่สร้างโฟลเดอร์ไว้สักโฟลเดอร์หนึ่งนะ ไว้เก็บภาพหน้าจอของคุณ แล้วคุณก็ค่อยมาที่ตัวเนี้ย Browse Photo นะ มันก็จะได้ภาพที่สวยนะ เหมาะกับขนาดหน้าจอของคุณนะในของผมเนี่ยที่ผมเก็บไว้บางอันมันเป็น ของหน้าจอ เก่าผม บางภาพมันก็จะไม่ชัดนะครับ ไม่ชัด เพราะว่ามันคนละขนาดกันเนี่ย มันก็หลักๆมีแค่นี้เนี่ย ถ้าเราจะเอาแบบภาพไม่เปลี่ยนเลย ก็อันนี้ Picture อันนี้ Solid Color นะครับ ลองดู เราสามารถเลือกได้ มันก็จะเปลี่ยนไป อันนี้ Solid Color นะครับ ถ้า Custom ก็มาตัวนี้ที่ตัวนี้นะ เราสามารถลากได้ จะเอาแบบไหนนะ พอโอเคแล้วก็โดน นะ มันก็จะเปลี่ยน ถ้ามาอันนี้ก็ Slide Show Slide Show มันก็จะเปลี่ยนภาพหน้าจอไปเรื่อยๆนะ ส่วนเวลาคุณมาดูที่คำว่าตัวนี้ Change Picture Every เนี่ย ตัวนี้คือจะให้มันเปลี่ยนภาพหน้าจอทุกๆ1นาที 10 นาที 30 นาที 1 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง หรือว่าทุก 1 วันอะไรก็ได้เหมือนกัน จะเป็นลักษณะ slide show จะเปลี่ยนภาพหน้าจอไปเรื่อยนะ ในส่วนของ ตัวนี้ Windows Spotlight นะครับ Windows Spotlight เขาก็จะเป็นตัวนี้เหมือนกับ ยังไงของตัว Windows เขานะครับ หลักๆก็จะมี Picture Solid Color Slide Show เดี๋ยวกลับมาที่ Picture ใหม่นะครับ คราวนี้แถมนิดนะ มันจะมีตัวนี้อยู่ Contrast Theme นะ เราสามารถเลือกธีมได้นะ เลือกธีมได้โดยมาที่ตัวนี้ Contrast Theme ในที่นี้ Aquatic ลองดูจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ รวมมัน จะไปถึงไอตัวเว็บไซต์ด้วยเลยนะ มันจะ เปลี่ยนไปจนถึงอย่างดู YouTube นะเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นอย่างเงี้ย มันจะเข้าไปเปลี่ยนด้วยนะเอาก็ ลองดูกันนะ ถ้าไม่ชอบก็กลับมาที่ตัวนี้ ก็ apply นะครับ มันก็จะกลับเป็นเหมือนเดิม เนี่ยก็เป็นวิธีการเข้ามาเปลี่ยน ภาพหน้าจอนะ ในตัว Windows 11 นะ ไม่รู้ผมพูดผิดเป็น 10 หรือเปล่า ยังติดที่ 10 อยู่นะ ผมใช้ Windows 10 มานานมากนะ เพิ่งมาเปลี่ยนเป็น 11 สักไม่ถึงปีเนี่ย แต่ก็พอใช้ 11 แล้วก็ชอบมากนะ แล้วก็ไม่ได้เจอปัญหาอะไร บางคนมาเจอปัญหาอะไร ผมไม่เคยเจอนะ ผมก็ใช้ตัดงานได้ตามปกติดีนะครับ แล้วก็ชอบมาก แล้วก็แต่มันยังติด ความทรงจำเก่าๆอยู่ บางทีพูดติดปาก ไม่รู้ผมหลุดพูดว่า Windows 10 ไปบ้างหรือเปล่า ถ้าหลุดไปก็ขอโทษด้วยกันนะครับ แต่เนี่ยเป็นวิธีการนะ เข้ามาเปลี่ยนภาพนะ ตั้งค่าการเปลี่ยนภาพหน้าจอในตัว Windows 11 ยังไงถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝาก กดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ